คือเสียงวิจารณ์ที่ที่ได้ยินเยอะเนี่ยคือเสียงวิจารณ์ที่บอกว่าหุ้ยมันเป็นแบบครม.สืบสันดาน พ่อไม่ได้ก็เอาลูกพี่ไม่ได้ก็เอาน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือโบรู้สึกว่าไอ้คำวิจารณ์แบบนี้ถ้ามันมาจากคนกลุ่มที่เขาไม่ได้ เข้มงวดเข้มข้นในอุดมการณ์ประชาธิปไตยโบว่าไม่เป็นไรนะเข้าใจได้เขาจะพูดเลยทำนองนี้แหละ แต่ถ้าเป็นคนที่ เข้มข้นในระบอบประชาธิปไตยอ่ะโบอยากให้คุณ think twice นิดนึงคิดทบทวนมันอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นปัญหาหรือเปล่าเพราะโบมองว่าข้อหนึ่งเนี่ยรัฐมนตรีคนนอกเนี่ยกฎหมายเปิดช่องให้มีได้ นะคะ คราวนี้คนที่เขา nominate กันเนี่ยเขาเป็นใคร ส่วนใหญ่เขาก็เป็นสสใช่ไหมก็คือนักการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งมา บางคนเนี่ยต้องออกจากตำแหน่งนั้นไปด้วยเหตุผลที่ไม่ใช่เหตุผลประชาธิปไตยอ่ะ เขาไม่ได้แพ้การเลือกตั้งเราต้องออกไป เขาไม่ได้มีคดีอะไรที่ทำให้เขาติดคุกแต่อยู่ๆเขาต้องออกไปเนี่ยไอ้สิทธิ์ของเขาที่มันเคยมีอยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากจะ nominate คนอื่นที่เขาคิดว่ามีคุณสมบัติและทำได้ไม่น้อยไปกว่าเขาเนี่ย มันเป็นความชอบธรรมที่จะทำนะ อืมคือกฎหมายเปิดช่องให้ทำแน่นอนแต่เมื่อมาคิดถึงเรื่องหลักการประชาธิปไตยเนี่ยในบริบทที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้เสียเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยต่อให้เขาเอาคนอื่นในครอบครัวลงสมัครรับเลือกตั้งแทนเขาในเขตของเขาเนี่ย เขาก็ได้อยู่แล้วเพราะเขานับถือกันทั้งครอบครัว เมื่อตอนเย็นก็เพิ่งพูดในรายการไปยกตัวอย่างคุณชาดาเงี้ย คุณชาดาที่อุทัยธานีเนี่ย คือเอาใครนามสกุลไทยเศรษฐ์ลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตนั้นเขาก็ได้ เพราะว่า ในพื้นที่นั้นมันคือพื้นที่ของเขาคนที่เขานับหน้าถือตากันเนี่ยเขานับถือกันทั้งตระกูลถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเออแสดงสปิริตถอนชื่อตัวเองออกทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยนะ แล้วเขารู้สึกว่าอ่ะลูกเขาก็โปรไฟล์เหมาะสมมีคุณสมบัติการศึกษาดีมีประสบการณ์ทำงานการเมืองช่วยเขามาตลอดเนี่ยแล้วจะมานั่งแทนเขาเนี่ยโบไม่ได้รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่จะต้องมาโจมตีกันโดยเฉพาะโจมตีนักการเมืองที่เขาก็เพิ่งที่จะเข้ามารับตำแหน่งยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเมื่อตอนเย็นโบฟังรายการวิทยุแล้วก็มีการพูดประเด็นนักการเมืองหญิง ว่าเอ้ยเนี่ยครม.เนี่ยก็มีนักการเมืองหญิงตั้งแปดคนแน่รวมคุณอุ๊งอิ๊งด้วย เสร็จแล้วผู้ดำเนินรายการก็ตั้งข้อสังเกตในเชิงที่อยากจะแซะนั่นแหละว่าแต่ละคนในแปดคนนี้มีใครบ้างที่มาด้วยตัวเองไม่ได้มาด้วยความเป็นครอบครัวนักการเมือง โบจะบอกว่าอันนี้เป็นข้อโจมตีที่ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เพราะคนจำนวนมากในสภาเนี่ย เขาก็มาจากครอบครัวนักการเมืองนั่นแหละ เขามาจากครอบครัวนักการเมืองไงเขาถึงได้ใกล้ชิดกับการเมืองแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะเข้ามาทำงานการเมือง ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องผิดที่ใครจะเข้ามาเพราะว่าครอบครัวเขาเป็นนักการเมืองมาก่อนพ่อเขาเป็นสสมาก่อนลูกก็มาเป็นสสต่อแล้วลูกก็มาเป็นรัฐมนตรีต่อ มันไม่ได้ผิด ตราบใดที่ ต้นทางมันมาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วถ้าสมมุติอ่ะเขามีการอ่า nominate ชื่อการให้คนนี้ดำรงตำแหน่งเราก็เฮ้ยดูนามสกุลเดียวกันแล้วเราอาจจะรู้สึกแปลกๆในฐานะคนเมืองอย่างเงี้ยนะ ถามว่าสุดท้ายเขาจะไปถูกตัดสินที่ไหนเขาจะไปถูกตัดสินในสนามเลือกตั้งหน้า ถ้าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคนในพื้นที่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่ได้รับการรับเลือก แต่ถ้าเกิดว่าคนในพื้นที่เขาโอเคเขาเลือกเข้ามาใหม่ นี่คือสิ่งที่ proof ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ผิดต่อประชาชน คืออย่าไป มุ่งหมายที่จะโจมตีกันทางการเมืองซะจนขาดความละเอียดอ่อนที่จะมองเข้าไปจริงๆว่าสุดท้ายสิ่งนี้มันผิดหลักการประชาธิปไตยหรือเปล่า มันไม่ผิด ที่ตลกมากคือคนจำนวนมากที่ มาโจมตีเรื่องนี้นะ กลับเป็นคนที่สนับสนุนการรัฐประหารมาก่อน คือสิ่งที่มันผิดกว่าในเชิงหลักการระบอบประชาธิปไตยคุณยอมรับได้มาแล้วเนี่ยโอเคคุณยอมรับได้คุณยอมรับไปแต่พอในภายหลังคุณกลับมาโจมตีสิ่งที่มันไม่ได้ขัดหลักการอ่ะอันนี้บอกว่าแปลก เนอะแต่ว่าหลังๆที่แปลกไปกว่านั้นก็คือว่า คนจากพรรคการเมืองในฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยเองกลับเอาประเด็นนี้มาโจมตีทั้งที่เหมือนกับแกล้งลืมไปว่าการที่คนเหล่านั้นที่เป็นเครือญาติเขาเนี่ยต้องออกจากพื้นที่ทางการเมืองไปเนี่ยด้วยการถูกตัดสิทธิ์หรือโดนอะไรก็ตามอ่ะที่มันไม่ใช่ครรลองประชาธิปไตยอ่ะ เขาไม่ควรออกไปตั้งแต่ต้น การที่คุณอุ๊งอิ๊งมานั่ง ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีวันเนี้ยแล้วใครจะบอกว่าเขาสืบสันดานมาเนี่ย คุณลืมคิดย้อนกลับไปหรือเปล่า ว่า คุณทักษิณควรออกจากสนามนี้ตั้งแต่ต้นไหม ใช่ไหมเขาออกจากสนามนี้ด้วยการรัฐประหารแล้วก็โดนคดีความที่ตั้งขึ้นหลังจากนั้นถูกไหมคือถ้าตามครรลองปกติ ญาติพี่น้องลูกหลานเขาก็ไม่ต้องมานั่งตรงนี้หรอกแต่เมื่อคุณเอาตัวจริงออกไปไง มันก็เลยมีคนอื่นๆสืบทอดเรื่อยมาแล้วตอนนี้มันก็ลาม มันก็ลามไปที่คุณชาดาแล้วมันจะลามไปที่ใครต่อ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องมาด้อยค่ากันเพราะเห็นหลายคนที่เขามาจากครอบครัวนักการเมืองเออวันก่อนโบเปิดเจอใน ช่องของวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเขาสัมภาษณ์คุณแบทภราดรปริศนานันทกุลอยู่พอดี ซึ่งนี่ก็ลูกนักการเมืองก็คือคุณพ่อเขาสมศักดิ์ปริศนานันทกุลก็เป็นนักการเมืองน้ำดีอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง สุดท้ายทั้งลูกชายคนโตลูกชายคนเล็กก็มาเป็นสสอ่างทอง ผู้ดำเนินรายการเนี่ยถามเขาว่า ถ้าไม่ได้มาเป็นนักการเมืองอ่ะจะเป็นอะไร เขาบอกรู้ไหมเขาคิดไม่ออกเลย เพราะคือตั้งแต่เด็กเขาก็คืออยู่มาอย่างเงี้ยแล้วก็ความมุ่งหวังเดียวก็คืออยากจะเป็นสส ถามว่านี่คือสิ่งที่ควรด้อยค่าเหรอการที่เขามีพ่อเป็นนักการเมืองนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ย พูดกันทั้งวันแต่ตลกมากไม่มีน้ำหนักอะไรเลย สุดท้ายคนเหล่านี้ถูกตัดสินด้วยประชาชนค่ะอ่าเมื่อกี้เห็นใครขอไมค์มาแวบๆหายไปแล้วนะคะอ่ะขออ่าน บรรหารไงครับก็ได้ท็อปเป็นรัฐมนตรีตอนนี้ใช่คุณท็อปวราวุธก็เป็นลูกชายคุณบรรหารแล้ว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 มันเป็นเป็นยังไงเหรอมันเป็นสิ่งที่แบบอ๋อพ่อพ่อเขาเป็นนักการเมืองเขาจึงมีค่าน้อยกว่าคนที่เดินเข้ามาเองอย่างนี้เหรอบอกว่าไม่ใช่นะคะคืออะไรหลายอย่างที่มันประกอบขึ้นมาเป็นตัวตนคนคนหนึ่งอ่ะ มันมีคุณค่าทั้งนั้นแหละไม่ใช่บอกว่าไปหยิบมาจุดหนึ่งเสร็จแล้วมาด้อยค่า อ่าคนในพรรคการเมืองบางพรรคเขาอาจจะเดินเข้ามาด้วยตัวเองหรือหรือหลายๆคนน่ะเดินเข้ามาด้วยตัวเองแล้วเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นคือจุดเริ่มต้นแล้วถ้าในอนาคตเขามีลูกแล้วลูกเขาเห็นแล้วเขาก็ซึมซับแล้วเขาก็อยากเป็นสสบ้าง เด็กคนนั้นจะเป็นสสที่มีค่าน้อยกว่าคนอื่นๆที่เดินเข้ามาเป็นเจเนอเรชันแรกหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ไหมคุณกิวบอกว่ารัฐธรรมนูญพิสดารทำให้การเมืองไม่เข้มแข็งต้องระวังการตั้งครม.เพราะกลัวโดนไม่ซื่อสัตย์สุจริตตลกมากครับ ถูกต้องค่ะมันเพี้ยนสุดๆเลยค่ะรอบนี้ คุณไลก้าบอกว่าใดๆก็แล้วแต่อยากให้โอกาสเขาทำงานอีกไม่กี่ปีก็ไปเลือกตั้งใหม่ใช่ค่ะ การพิพากษานักการเมืองคือการเลือกตั้ง อันนั้นน่ะคือ คือศาลประชาชนถูกไหมคุณจะได้ทำงานต่อหรือไม่คุณดีพอในสายตาเขาหรือไม่มันก็แค่นั้นเอง อืมมันไม่ควรจะมีใครอีกชั้นหนึ่งอ่ะที่มาตัดสิทธิ์นักการเมืองออกไปจากสนามอย่างที่บอกบอกถ้าเขาทำอะไรที่ผิดกฎหมายบ้านเมืองมันมีกฎหมายปกติจัดการอยู่แล้วแล้วเขาก็จะถูกลงโทษตามปกติอยู่แล้ว คุณไม่ต้องมาเลือกแทนประชาชนว่าใครควรจะอยู่ในสนามหรือใครควรจะออกไปจากสนามพรรคไหนควรถูกยุบใครควรจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เมื่อคุณเริ่มไปทำอย่างนั้นกับผู้คนในการเมืองมันก็จะเกิดสิ่งที่คุณคิดว่าแปลกประหลาดตามมาเช่นการสืบทอด อำนาจผ่านสายเลือด การอยู่หลังฉากอะไรต่างๆก็เพราะอะไรเพราะคุณไปออกเอาเขาออกจากสนามเองเขาควรจะอยู่หน้าฉากมาแต่ต้นแต่คุณไปเอาเขาออกจากสนามเอง เสร็จแล้วก็มาชี้หน้าว่าเขามาอยู่หลังฉาก อันนี้มันมันเพี้ยน ดังนั้นไม่ต้องมามีปัญหาหรอกใครเขาจะ อยู่ในครอบครัวแล้วจะมาเป็นนักการเมืองต่อๆกันเนี่ยถ้าประชาชนไม่เลือกเขาก็ไม่ได้เป็น ถามจริงคุณซีเรียสเรื่องสืบสันดานจริงๆเหรอ คุณซีเรียสจริงๆป่ะ หรือคุณแค่อยากโจมตีศัตรูทางการเมืองกันแน่ นะคะ สุดท้ายการเลือกอยู่ที่ประชาชนค่ะ ไอ้คำว่าสืบสันดานเอามาใช้กับนักการเมืองนี่มันคือวาทกรรม เนาะ มันสืบไม่ได้ถ้าประชาชนไม่อนุญาต โอเคไหม คุณมิกกี้บอกว่าชอบแบบคุณเซน คือมันจะมีปัญหาถ้ามันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยนะ สมมุติมันเป็นเผด็จการ แล้วเขาก็สืบทอดต่อกันอย่างเงี้ย คุณไม่มีสิทธิ์เลือก อันนี้มันเป็นปัญหาถูกไหม แต่ถ้ามันเป็นประชาธิปไตย อ๋อ อยากเอาลูกมานั่งในตำแหน่งเหรอ เราไม่ชอบเขาหน้า เราไม่เลือกทั้งบ้านเลย จบ แต่ถ้าเป็นเผด็จการคืออีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเขายังอยู่ในระบอบแบบนั้นเขาก็สืบทอดไปได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ คุณจีซอนบอกว่าคิดเห็นยังไงครับที่เขาชอบพูดวาทกรรมบ้านใหญ่ มันก็คือการ ไม่ลึกซึ้งในคำว่าประชาธิปไตย แล้วก็ดูถูกประชาชนรูปแบบหนึ่ง คือโอเคคำว่าบ้านใหญ่เนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับคำว่าระบบอุปถัมภ์อย่างเช่น เออ เดือดร้อนอะไรมาขอเขาก็ให้อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่เป็นจุดเริ่มต้นนะนะ ก่อนที่มันอาจจะ มีอะไรอย่างอื่นๆตามมาที่ดูเข้าระบบมากขึ้น แต่มันน่าน่าจะเริ่มมาจากอะไรประมาณอย่างเงี้ย ขอมาเดือดร้อนอะไรมาขออะไรก็ช่วยเหลือกัน จึงเกิดเป็นความนิยม เกิดเป็นความศรัทธา และต่างฝ่ายต่างก็มีพัฒนาการ จนกระทั่งมันก็เกิดความเป็นการเมืองบ้านใหญ่ขึ้น ถามว่าผิดหลักประชาธิปไตยไหมไม่ เพราะว่าประชาธิปไตยคือการเลือกของคน หลักของมันคือทุกคนมีเสียงเท่าๆกัน แล้วไปเลือก ดังนั้นประชาธิปไตยไม่ได้การันตีว่าเขาจะเลือกคนที่คุณชอบ หมายถึงคนที่คนอื่นชอบ เขาจะเลือกคนที่เขาชอบเท่านั้น ดังนั้นเขาชอบแบบนี้เขาเลือกแบบนี้ เราเป็นใครจะไปตัดสินว่านี่คือการเลือกที่ต้อยต่ำ มันไม่ได้ โบอาจจะไม่ได้ชอบการเลือกทุกการเลือกของผู้คนนะ แต่โบคิดว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการเลือกแล้วมันได้ตรงใจเราอะ คือการที่เรารักษาระบบระบอบไว้ได้ เพราะระบบระบอบที่มันแฟร์ที่ทุกคนเข้าใจตรงกัน มันทำให้เกิดการยอมรับ การยอมรับการเลือกที่ไม่ถูกใจ เกิดขึ้นได้เมื่อทุกคนเข้าใจว่าเราอยู่ในระบอบเดียวกัน แล้วระบอบมันคงเส้นคงวา กติกามันคงเส้นคงวาและมันแฟร์ ดังนั้นส่วนตัวโบอะถึงให้ความสำคัญกับระบอบและกติกามาก เหนือการจะมาถามว่าโบชอบพรรคไหนโบคิดยังไงกับพรรคไหนเนี่ย คิดได้ตอบได้แต่ไม่ได้มี passion ไม่ได้มี passion พอที่จะแบบไปสู้ ไปเถียงกับคนเพื่อ ปกป้องพรรคใดพรรคหนึ่งอ่ะไม่ค่อยมี passion ตรงนั้นแต่ว่าจะมี passion ในการเถียงกับคนเพื่อปกป้องระบอบปกป้องความแฟร์ของกติกา ก็เลยทำให้คนมักจะงงๆกับโบว่าแบบโบเชียร์ใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากล่าวหากันต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วคือไม่เข้าใจว่า ว่าเราอะให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดในทางการเมือง บังเอิญว่ามันไม่ใช่พรรคการเมืองไงแต่มันคือระบบการเมือง อันนั้นนะคะแล้วนั่นน่ะก็เป็นสิ่งที่โบอยากจะชวนให้ทุกคนมาให้ความสำคัญด้วยนะ พอเราได้ระบบที่มันโอเคเมื่อไหร่อ่ะ การแข่งขันทางการเมืองจะเป็นปกติมากขึ้น อืมบางทีอ่ะคนแบบ ไปอินกับการต่อสู้ทางการเมืองระหว่างพรรคกันอ่ะจนกระทั่งลืมว่าเฮ้ยมันมีสิ่งใหญ่กว่าที่เราต้องรักษาแล้วบางทีก็เลยมีเห็นการโจมตีกันในแบบที่ ไม่เป็นไปตามหลักการและ ขอให้สักแต่ว่าเออจังหวะนี้ฉันโจมตีได้ฉันโจมตีเลยโดยไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วคนที่คุณโจมตีอยู่เขาเพิ่งถูกกระทำจากความไม่แฟร์มาก่อนหรือเปล่า เนอะอย่างอย่างกรณีไอ้เรื่องสืบสันดานที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ อืมใช่เชียร์ประชาธิปไตย คุณชาตรีบอกผมเข้าใจโบเพราะติดตามดูฟังขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามจนเข้าใจ <laughs> เอ่อคุณจีซอนบอกว่าเบื่อมากที่ดูถูกคน ที่ไม่เลือกตัวเองหาว่าคนอื่นขายเสียง พูดไปให้ถึงที่สุดเลยนะถ้าเขาซื้อขายเสียงกันน่ะ แล้วไอ้คนที่เขาขายเสียงเขา happy ที่จะเลือกคนเนี้ย นั่นน่ะคือ choice ของเขาโอเคมันอาจจะผิดกฎหมายแต่มันไม่ได้ผิดหลักการของการเลือกในระบบหนึ่งคนหนึ่งเสียง นึกออกไหม <laughs> คือปกติอ่ะวันก่อนโบเพิ่งตอบคำถามคนหนึ่งไปว่าเออเหมือนเขารู้สึกว่าเนี่ยคนมันซื้อเสียงขายเสียงกันเนี่ยจะทำยังไงบอกก็บอกว่าจริงๆถ้าเราจะบอกว่าใครซื้อขายเสียงเนี่ย เราควรจะมีหลักฐานนะเราไม่ควรกล่าวหาใครอย่างเลื่อนลอยเขาก็บอกว่า คือมันมีไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาสมยอมกันมันจึงไม่มีใครพยายามเก็บหลักฐานมาเอาเรื่องเอาราวกัน โบก็เลย ปิ๊งขึ้นมาได้ว่าเออนั่นสิ มันเพราะอย่างเงี้ยแหละมันถึงได้จับคนขายเสียงไม่ได้ ดังนั้น <laughs> เมื่อไม่มีใครในพื้นที่นั้นเห็นว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาจนพยายามอยากจะไฟท์กับมัน ก็แปลว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาของพวกเขาเลย เขาเลือกแล้วฉันจะเอาอย่างเงี้ยแหละ แล้วอันเนี้ยโบจะบอกว่าผิดกฎหมายแต่ไม่ผิด ไม่ผิดระบอบ เพราะเจตจำนงในการเลือกไม่ได้ถูกบิด เข้าใจป่ะเออมันอาจจะฟังดูแปลกๆนะแต่ลองค่อยๆคิดตาม ความต้องการในการเลือกไม่ได้ถูกบิด เขาชอบแบบเนี้ย เขาก็เลือกแบบนี้ ดังนั้นแต่ถามว่าโบอยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไหม ไม่ แต่มันไปสอดคล้องกับความเชื่อที่โบเชื่อมาตลอดเลยนะ ว่า ประชาชนในทุกประเทศเนี่ย จะได้ผู้ปกครอง ในคุณภาพที่เหมาะกับตัวเอง ประชาชนในทุกประเทศจะได้ผู้นำ ในระดับคุณภาพที่เหมาะกับเขา ถ้าเขาคุณภาพต่ำเขาไม่มีวันได้ผู้นำคุณภาพสูง ถ้าเขาคุณภาพสูงเขาก็ไม่มีวันได้ผู้นำคุณภาพต่ำ แต่ว่าพยายามอย่าไปชี้ว่าแบบไหนคือคุณภาพต่ำหรือสูง เพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นการตัดสินที่ผิวเผิน ประเด็นคือคนจะได้ในสิ่งที่เขาเลือก ประชาธิปไตยไม่ได้การันตีคุณภาพ แต่การันตีความต้องการ แล้วมี ระบบในการสะท้อนความต้องการนั้นที่แฟร์พอที่คนจะยอมรับผลของการเลือกนั้น นั่นแหละค่ะ มันก็เลยยาก การอยู่ในระบอบประชาธิปไตยมันยากตรงที่มันต้องอาศัยความอดทนเยอะมาก อดทนที่จะเห็นผลเลือกตั้งที่แบบ เราอาจจะรู้สึกเอียงวะอะไรเงี้ย แต่เขาเลือกไง ค่ะ ดังนั้นในบ้านเมืองเรามันก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ทนไม่ได้ ทนผลของการเลือกของคนอื่นไม่ได้ แล้วก็เลยสรรหาเหตุผลสารพัดมาเพื่อที่จะ ทำลายคู่แข่งตัด เขี่ยออกจากกระดานไป เตะออกจากกระดานถีบออกจากกระดานไปเลย เพราะฉันสู้เขาไม่ชนะหรอกคนไม่เลือกฉัน แต่ถ้าไม่มีมัน คนอาจจะเลือกฉัน เนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นในการเมืองไทย